สวัสดีครับวันนี้จะมา สอนวิธีการวัด SCR กันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องทำความรู้จักกับตัว SCR กันก่อนนะครับ SCR ก็จะเป็นอุปกรณ์ไทริสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ประกอบไปด้วยสารกึ่งตัวนำชนิด P และก็ชนิด N นะครับต่อชนกันนะครับ ถ้าเราดูจากโครงสร้างภายในของตัว SCR นะครับในรูปนี้นะครับ ตัวโครงสร้างภายในของตัว SCR นะครับก็จะประกอบไปด้วยสาร P สาร N นะครับต่อชนกันนะครับและที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีขาเกตนะครับ หากเราสังเกตดูนะครับว่า ตัวขาเกตเนี่ยนะครับก็จะต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำชนิด P นะครับซึ่งเป็นประจุบวกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของตัว SCR นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับตัวไดโอดนะครับ โดยปกตินะครับก็มีมีขาแอโนดมีขาแคโทดนะครับแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นขาเกตที่จะคอยควบคุมการทำงานของตัว SCR นะครับ คราวนี้ให้เราจำอยู่นะครับว่าที่ขาเกตเนี่ยนะครับ ต่ออยู่กับสาร P นะครับแล้วก็ที่ขา K ต่ออยู่กับสาร N นะครับเพราะนั้นมันก็จะเหมือนกับไดโอดนะครับที่ ขาแอโนดนั้นก็จะเป็นสาร P นะครับขาแคโทดจะเป็นสาร N นะพอเราวัดแล้วเนี่ย ก็เท่ากับเราไปอัดตรงให้มันก็จะมีการก็คือเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับสลับสายวัดก็จะไม่ขึ้นเหมือนกับวัดไดโอดนะครับเพราะฉะนั้นในการวัดตัว SCR เนี่ยนะครับ ปกติแล้ว SCR ก็จะวัดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ สลับสายวัดต้องไม่ขึ้นนะครับแต่มีบางตัวนะครับสลับสายวัดแล้วจะขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยโอห์มนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการวัดในขั้นตอนถัดไปนะครับ การวัด SCR นะครับ SCR ปกติแล้วจะวัดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับสลับสายวัดแล้วจะต้องไม่ขึ้นหรือขึ้นประมาณหนึ่งร้อยโอห์มนะครับอลองวัดดูนะครับ คู่ขาแรกนะครับไม่ขึ้นนะครับ คู่นี้วัดขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อเจอวัดขึ้นแล้วลองสลับสายวัดดูนะครับจะต้องไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นประมาณหนึ่งร้อยโอห์มนะครับ เคสนี้นะครับสลับสายวัดแล้วขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยโอห์มนะครับก็ ให้สันนิษฐานว่าเป็น SCR นะครับจากนั้นลองทำการทริกดูนะครับก็ให้เรากลับมาอยู่ในโหมดที่มันวัดขึ้นปกติแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ขานะครับที่สายสีดำแตะอยู่นะครับก็จะเป็นขาเกตนะครับเพราะเพราะว่าได้รับไฟบวกไปทริกนะครับให้มันขึ้นนะครับ แล้วก็สายสีแดงแตะอยู่ก็จะเป็นขา K นะครับ ของ SCR นะครับเพราะฉะนั้นขาตรงกลางก็จะเป็นขา A นั่นเองนะครับจากนั้นการทริกให้ SCR ทำงานนะครับก็ให้เราหมุนนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเอาไฟบวกก็คือสายสีดำของมิเตอร์เข็มเนี่ยนะที่มันจ่ายไฟบวกนะครับไปแตะที่ขา A นะครับแตะที่ขา A นะครับจากนั้นเลื่อนไปทริกครับ เลื่อนไปทริกที่ขาเกตเห็นไหมครับ แล้วเราดึงกลับมาคืนครับ เข็มต้องขึ้นค้าง นะครับ ลักษณะแบบนี้แสดงว่าเราทริกให้กับ SCR นำกระแสแล้วนะครับ ต้องการให้หยุดนำกระแสนะครับก็แค่ งดจ่ายไฟให้กับขา A นะครับก็คือยก สายออกนะครับ ไฟก็จะไม่จ่ายให้กับขา A แล้วนะครับ พอเราป้อนให้กับขา A ใหม่นะครับ ตัว SCR ก็จะไม่ทำงานเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรา trig เลื่อนสายสีดำไปแตะที่ขา gate แล้วดึงกลับมาคืนนะครับ ตัว SCR ก็จะนำกระแสนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว SCR นะครับ จะนำกระแสเพียงครั้งเดียวนะครับสำหรับการวัดนะครับ เราก็จะรู้ว่าขาแรกจะเป็นขา K ขาที่สองจะเป็นขา A และขาที่สามจะเป็นขา gate นะครับสำหรับการวัด SCR ครับ